จะเป็นยังไงถ้าเรากลายเป็นไก่ในเกม minecraft และต้องไปจบเกม การเล่นเป็นไก่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวที่สูงนะครับ เอ๊ะ golem มันมองอะไร เฮ้ย baby zombie ตอนนี้มันก็ตามมาอยู่นะ ตอนนี้ผมก็เจอบ่อลาวาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ไปเลย ตอนนี้ก็เข้ามาใน Nether แล้วนะครับไหนดูซิว่าใน Nether จะปลอดภัยหรือเปล่า โอ้ ผมก็เจอ Hoglin ด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้ามาหาผมนะ ตอนนี้ผมก็เจอ ghast ด้วยนะ มันจะพ่นลูกไฟมาหาผมหรือเปล่า โอ้ ตอนนี้ผมก็เจอ fortress แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ fortress จะปลอดภัยหรือเปล่า ก็มาดูกัน ไปอีกทีเพื่อความแน่ใจ มันลงไปเลยนะครับ ผมเจอ End portal แล้วนะครับ ใน The End จะปลอดภัยสำหรับไก่ตัวนี้หรือเปล่า ก็มาดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 200,000 ด้วยนะครับ ผมก็เกิดมาเป็นไก่นะครับ และทางหน้าผมก็มีซากเรือด้วยนะครับ ถือว่าดีเลย แล้วดูหัวใจให้มา 2 ดวง แล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ย โดนสะกิดนิดเดียวก็ตายหาละ โอเค อย่างแรกก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาลงจากที่สูงก็มันจะลงช้าๆนะครับ คือแบบเวลาลงจากที่สูงแล้วมันจะไม่โดน damage นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไม้มาแล้วนะครับ จากนั้นก็ craft โต๊ะ craft แล้วก็ไม้ stick นะครับ แล้วผมก็จะไปที่ซากเรือนะครับ เพื่อที่จะไปเอาเหล็กแล้วก็ทองด้วย เวลาไก่ว่ายน้ำมันก็ว่ายเร็วอยู่นะครับ กล่องข้างบนนี้จะมีอะไรบ้าง โอ้ ผมเจอเพชรตั้งแต่กล่องแรกเลย โคตรดวงดี มีเหล็ก 10 ก้อนแล้วก็ทอง 4 ก้อนนะครับ และในกล่องนี้ก็มีแผนที่ด้วยนะครับจำได้อยู่ อันนี้แผนที่สมบัติที่ถูกฝังนะครับ เดี๋ยวนะ แผนที่นี่มันแผนที่ธรรมดา แล้วเขียนแผนที่สมบัติเพื่อ แล้วในกล่องนี้มีอะไร มีแต่เสื้อเกราะนะครับ ไม่มีของดีอะไรเลย เดี๋ยวผมขอ craft อุปกรณ์ก่อนนะ อย่างแรกก็ต้อง craft ที่ขุดเหล็กก่อน แล้วก็ขวานเหล็กนะครับ แล้วก็ถังน้ำซึ่งแถวนี้ก็มี gravel ด้วยนะครับ ผมก็จะขุดหา flint นะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว จากนั้นก็ craft เป็น flint and steel นะครับ ตอนนี้ก็ต้องหาหมู่บ้านก่อน เพื่อที่จะเข้าไปหาอาหารนะครับการเล่นเป็นไก่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวที่สูงนะครับ ตอนนี้ก็เจอแกะนะ ผมก็จะฆ่ามัน วิธีการฆ่าของผมนะครับ ก็ใช้ flint and steel จุดมัน แล้วก็มันจะโดนไฟไหม้นะครับ จากนั้นมันก็ตาย แล้วมันก็จะ drop เนื้อย่าง แบบว่าย่างก่อนค่อยฆ่านะครับ ตอนนี้ก็เจอทะเลด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าใต้น้ำจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวขอ craft เรือก่อนแต่ดูซิว่าไก่จะขี่เรือได้หรือเปล่า ก็ขี่ได้นะครับ แต่ว่าต้องเปิดมุมมองนี้นะ เพราะว่ามุมมองแรกมันมองไม่เห็น ตอนนี้ก็เจอซากเรือ ไหนลองแวะเข้าไปดูหน่อยว่าจะมีอะไรบ้าง ผมก็จะมาเอาเหล็กเพิ่มนะครับ โอ้ เหล็กเพียบเลย ทองก็เยอะเหมือนกัน และในกล่องนี้ก็มีแผนที่ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่จริงๆนะ อย่างแรกก็ต้องหากล่องสมบัติก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เจอซากเรือแล้วก็ Ruined Portal ด้วย ไหนลองลงไปดูสักหน่อยว่ามันจะมีอะไรบ้าง ในกล่องนี้โอ้ มีแอปเปิลทองนะครับ และตรงนี้ก็มีทอง2บล็อกนะครับ โอเค ผมก็จะขุดไป ตอนนี้ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว รีบขึ้นไปดีกว่า แล้วผมก็ลงมาที่ซากเรือตรงนี้นะครับ ซากเรือนี้จะมีอะไรให้ผมหรือเปล่า ในกล่องนี้ก็มีเสื้อนะครับ โอ้ทนไฟ2นะ ใส่ไปเลย รู้สึกว่าใต้นี้จะมีพวกเหล็กแล้วก็ทองด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสเจอเพชรด้วย โอเค เปิดออกมา โอ้มีเพชรหนึ่งก้อนนะครับแต่ว่าไม่มีทองมีแต่เหล็กนะอย่างแรกก็ต้องหาสมบัติก่อนนะครับตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมอยากรู้จริงๆนะครับว่าตอนกลางคืนจะปลอดภัยสำหรับไก่หรือเปล่าตอนนี้ก็เจอ creeper ด้วยนะครับลองเข้าไปทักทายมันดูสักหน่อยแต่ว่ามันเดินมาอย่างนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะครับหนีดีกว่ารู้สึกว่าทางหน้าจะมีหมู่บ้านด้วยนะครับ ดูแผนที่หน่อยซิว่ามันถึงไหนแล้วตอนนี้ตัวผมก็อยู่ในแผนที่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่บนไปหน่อยผมต้องกลับลงไปนะครับแต่ก่อนอื่นมาที่หมู่บ้านนี้ก่อนเพื่อที่จะมานอนโอเคขอนอนก่อนนะครับเอ๊ะอะไร monster อยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้งั้นก็ไปนอนหลังอื่นแล้วกันเอ๊ะ golem มันมองอะไรเฮ้ย baby ซอมบี้โอ้ยแล้วตัวนี้ก็วิ่งเร็วด้วยนะจะวิ่งหนีได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้มันก็ตามมาอยู่นะ โอเคผมก็จะลงน้ำนะครับหวังว่าจะรอดนะ โอ้ตรงนู้นก็มี skeleton ด้วยนะรีบหนีเลยอย่างแรกก็ต้อง craft เตียงก่อนนะ แถวๆนี้มีตัวอะไรหรือเปล่าหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะแล้วก็นอนเลยพอตื่นเช้ามาก็มาที่หมู่บ้านนี้นะครับตอนนี้ก็เจอกองฟางด้วยนะผมก็จะขุดไป แล้วผมก็ออกไปตามหาสมบัติต่อนะครับผมต้องเดินลงไปนะตอนนี้ก็อยู่ใต้กากบาทแล้วนะครับ เปิด F3 ดูหน่อยสิอยู่ใต้กากบาทแล้วก็ดูที่พิกัดบล็อกด้วยนะครับตรงนี้99นะโอเคก็ขุดไปเลยอยู่ตรงนี้แน่นอน ไหนดูซิว่าในกล่องนี้มีอะไรโอ้มีเพชรแล้วก็ทอง TNT แล้วก็ยาอะไรเนี่ยหายใจใต้น้ำโอเคหยิบมาเผื่อได้ใช้ต่อไปก็ต้องหาบ่อลาวาก่อนเพื่อจะเตรียมตัวไป Nether ได้ยาก็กินไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงตอนนี้เหล็กกับทองผมก็เยอะแล้วนะผมก็จะ craft ชุดเกราะนะครับหมวกทองเสื้อเกราะเหล็กกางเกงเหล็กแล้วก็รองเท้านะครับใส่ไปเลย ตอนนี้ผมก็เจอหมู่บ้านอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็เจอกองฟางอีกแล้วนะครับผมก็จะขุดไป ตอนนี้ผมก็เจอบ่อลาวาแล้วนะครับแต่ว่าเราจะสร้างยังไงเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน อย่างแรกก็ต้องวางบล็อกตรงนี้แล้วก็วางน้ำนะครับแล้วก็ขุดตรงนี้แล้วก็วางบล็อกขึ้นไปแบบนี้นะครับจากนั้นก็วางบล็อกตรงนี้แล้วก็เทน้ำตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะวางลาวา โอเคแล้วก็ไปเลยตอนนี้ก็เข้ามาใน Nether แล้วนะครับไหนดูซิว่าใน Nether จะปลอดภัยหรือเปล่าโอ้ผมก็เจอ Hoglin ด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ามาหาผมนะดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรนะครับมันน่าจะไม่ทำอะไรผมนะเฮ้ยทำไมตัวนี้วิ่งมาเอ๊ะมันวิ่งมาเฉยๆนะครับแต่มันก็ไม่ทำอะไรผมน่าจะเข้ามาทักทายแหละซึ่งการเป็นไก่มันก็สะดวกแบบนี้นะครับสูงแค่บล็อกเดียวจะไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับและเวลาลงจากที่สูงก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะครับเพราะว่ามันบินได้แต่ไม่เห็นว่ามันจะกระพือปีกเลยน่าจะเป็นบั๊กแหละตอนนี้ผมก็เจอ Bastion Remnant แล้วนะครับข้างล่างมีอะไรอันตรายหรือเปล่าถ้าไม่มีก็กระโดดลงไปเลย โอเคลงอย่างนิ่มนวลนะครับตอนนี้ก็เจอ Hoglin นะครับมันค่อนข้างจะเป็นมิตรนะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันวิ่งมาหาผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง ต้องวิ่งหนีละจังหวะนี้นึกว่าจะเป็นมิตรกับผมนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โอ้โหผมก็จะต่อบล็อกไปนะครับเฮ้ยขึ้นมาได้หรือเปล่าอ้าวดูเหมือนว่าจะติดลาวานะครับโอเคตายไปซะโอเคผมก็ลงไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวตัวเล็กนี่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอยานะ เดี๋ยวนะแต่ว่าโดนมันตีมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับโอเคผมก็สวนกลับนะครับคราวนี้มันก็วิ่งหนีแล้วตอนนี้ก็เจอพวก piglin นะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สนใจผมไหนลองเข้าไปใกล้ๆดูหน่อยว่ามันจะทำอะไรผมหรือเปล่าโอเคโดดไปเลยโอ้ตรงนี้ก็มีกล่องด้วยนะครับพอเข้ามาแล้วมันก็ไม่ทำอะไรผมนะเฮ้ยเอาจริงดิแต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจะไว้ใจมันสักเท่าไหร่ไม่รู้มันจะมาตีผมตอนไหนนะผมก็จะเปิดใต้กล่องเอานะอุ้ยชิบหายผมเผลอขุดทองแต่ว่ามันก็ไม่ทำอะไรผมนะผมก็จะทำการเปิดแล้วกันในกล่องนี้มีอะไรมีดาบนะครับโจมตีศักดิ์สิทธิ์4โอเคหยิบไปเลยแล้วก็ลูกธนูนะครับโอเคผมก็จะลงไปด้านล่างนะครับแต่ว่าด้านล่างมีพวก hoglin อยู่ผมจะลงไปยังไงดีไม่ลงไปแล้วกัน ตรงนี้ก็มีกล่องด้วยนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมเปิดใต้กล่องเอาโอเคในกล่องนี้มีอะไรมีบล็อกเหล็กนะครับ1บล็อกเหมือนว่าจะมีตัวอะไรมาต้อนรับผมอยู่ด้านบนผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยเลยผมไม่ขึ้นไปแล้วกันผมก็จะขุดเอาโอ้ตอนนี้ก็ทะลุแล้วนะครับข้างบนมีตัวอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะผมก็จะต่อบล็อกไป อ๋อไม่ต้องตกใจนะครับบล็อกมันล่องหนถามว่าทำไมก็น่าจะเป็นบั๊กแหละแล้ว piglin ตรงนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ทำอะไรผมนะโอเคผมก็จะไปด้านนี้เอาละกันผมไม่อยากจะลงไปนะโอเครู้สึกว่าทางนี้จะมีทองอยู่ด้วยนะผมก็จะลงไปแล้วกัน ตรงนี้น่าจะมีทองอยู่นะไหนเช็คดูก่อนว่าพวก piglin มันอยู่ตรงไหนบ้างโอ้มีตรงนี้1ตัวนะครับแล้วจะลงมาทำไมวะเนี่ย เอายังไงกับมันดีโอเคผมก็จะขุดฝั่งมันไว้แล้วกันโอเคอยู่ตรงนี้นะใช้บล็อกปิดไป แล้วตรงนี้ผมก็จะปิดนะครับเพื่อไม่ให้พวก piglin มันมากระทืบผมนะเวลาผมขุดทองเริ่มทำการขุดเลย ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอีกนะประมาณ3บล็อก โอเคใช่จริงๆด้วย เฮ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ยเอาไงดีซึ่งดูจากของแล้วมีบล็อกอยู่ช่องที่2ช่องที่6ช่องที่7นะครับผมก็จะใช้บล็อกปิดทางนะครับกลับเข้าสู่เกมปิดเลยเอ้ยปิดไม่ได้ออกไปโอเคคราวนี้ก็เข้ามาไม่ได้แล้วตอนนี้ผมได้กองฟาร์มมายังไม่ได้ทำขนมปังเลยโอเคครับมาสักหน่อย โอ้ได้มาซะเยอะเลยผมก็จะต่อบล็อกขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปหาพวก piglin นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับพวก piglin อยู่ไหนเอ่ยตัวนู้นก็มี bastion อีกนะครับแต่ว่าก็ช่างมาเถอะผมก็จะลงไปโอ้แถวนี้ piglin มีเพียบเลยเป็นโอกาสอันดีนะครับในการ trade เอาของนะต้องโยนทีละอันนะครับให้มันลงมานะถ้าโยนทีเดียวมันไม่ได้นะตอนนี้ของผมที่ต้องการก็ได้ครบแล้วนะครับจะไปยังไงดีผมก็จะต่อบล็อกขึ้นไปแล้วกันตอนนี้ผมก็เจอแก๊สด้วยนะมันจะพ่นลูกไฟมาหาผมหรือเปล่าแต่ดูแล้วมันไม่สนใจอะไรผมนะผมก็จะต่อบล็อกขึ้นไปอีก เอ๊ะโอ้มันยิงลูกไฟมาหาผมเอากลับไปโอเคตายซะ ผมก็จะกินยากันไฟสักหน่อยนะเผื่อตกลาวาถ้าตกแล้วจะไม่เป็นอะไรนะโอ้ตอนนี้ผมก็เจอ fortress แล้วนะครับไปยังไงดีผมก็จะต่อบล็อกไปแล้วกันดูท่าต่อบล็อกของไก่ดิตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ fortress จะปลอดภัยหรือเปล่าก็มาดูกันตอนนี้ก็เจอ Wither โอ้มันวิ่งมาหาผมรีบหนีเลย เอ๊ะเสียงอะไรโอ้ผมเจอกรง spawner ด้วยนะครับตรงนี้ก็มี Blaze อีกตัวหนึ่งนะผมก็จะฆ่ามันไม่ drop แท่งมาเลยตรงนี้ก็มีอีกตัวนะผมก็จะเก็บมัน โอเคก็ได้มา1แท่งแล้วนะครับกลับมาที่กรง spawner นะครับ เฮ้ยจะบินขึ้นไปทำไมเนี่ย มันก็ลงมาแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือโดนมันยิงได้นะแต่ขออย่าไปโดนตัวมันละกันถ้าโดนตัวมันก็ตัว damage นะครับต่อให้มียากันไฟก็เถอะโอเคตายไปซะ อันนี้ก็แท่งที่3กินแอปเปิลทองสักหน่อยนะเพื่อเพิ่มหัวใจผมขอขุดตรงนี้ออกสักหน่อยนะครับเพื่อให้ Blaze มันเกิดง่ายขึ้นนะ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมดูยากันไฟมันหมดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้แท่งที่4มาแล้ว โอ้รอบนี้ได้มา2แท่งเลย ได้ครบ8แท่งแล้วผมก็จะออกไปโลกปกตินะอย่างแรกก็ต้อง craft Eye of Ender ก่อนนะครับโอเค craft มาเลย craft มา8อันก่อนนะครับซึ่งผมก็ลืม craft ธนูอีกแล้วโอ้ยตอนนี้มีใยแมงมุม2อันซึ่งมันต้องใช้3อันนะครับก็ craft ไม่ได้อยู่ดีอย่างแรกก็ต้อง craft โล่ก่อนนะเพื่อใช้ในการป้องกันตอนนี้ก็เจอแมงมุมด้วยนะครับหวังว่าจะ drop ใยมาให้ผม โอ้ไม่ drop ใยมาให้ผมเลยตอนนี้ก็เจอหมู่บ้านด้วยนะครับในหมู่บ้านนี้จะมีของดีอะไรให้ผมหรือเปล่า มีแต่ไม้นะครับแล้วก็ขนมปังปา Ender Pearl ไปมันตรงไปนะครับ อ้าวหายไปเลยตอนนี้ผมก็เดินมาไกลแล้วนะครับลองไปทีสิ โอ้มันกลับไปนะครับ อ้าวหายอีกแล้วไปที อ้าวแสดงว่ามันอยู่แถวนี้นะครับไปอีกทีเพื่อความแน่ใจมันลงไปนะครับมันลงไปตรงนั้นไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นนะครับต้องมาดูพิกัดด้วยนะมันอยู่ตรงไหนกันแน่33นะครับผมก็จะขุดไปเลยตอนนี้ก็เข้ามาใน stronghold แล้วนะครับเข้ามาห้องแรกก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันไปทางไหนได้บ้างขุดตรงนี้ไม่มีทางนะครับ ขุดทางนี้ก็ตันนะครับทางนี้ล่ะทางนี้ก็ตันนะครับและทางนี้ล่ะ ก็ตันอีกนะครับงั้นก็แสดงว่าไปได้แค่ทางเดียวนะโอเค ตอนนี้ก็เจอห้องสมุดร้างนะครับก็กำลังหาอยู่พอดีเลยผมก็จะมาเอาใยแมงมุมนะครับแล้วผมก็จะขึ้นไป ผมเจอ End Portal แล้วนะครับเข้ามาอย่างแรกก็ต้องทุบกรง spawn ก่อนนะครับ โอ้รอบนี้มันวางให้5อันเลย วางให้เยอะขนาดนี้หายากกันเนี่ยอย่างแรกก็ต้องขอนอนเพื่อ save จุดเกิดก่อนนะครับ craft ธนูก่อนนะครับจะ craft Eye of Ender เพิ่มนะครับแล้วก็วางไป โอเคแล้วก็ไปเลยตอนนี้ก็เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยอ้าวแล้วก็ขึ้นมาน่าจะเป็น bug แหละนะใน The End จะปลอดภัยสำหรับไก่ตัวนี้หรือเปล่าก็มาดูกันนะครับจากแรกก็ต้องต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆก่อนนะเพื่อที่จะยิงพวกคริสตัลบนเสานะผมก็จะใช้ธนูยิง โอเคเสาแรกผ่านไป โอเคโดนละตรงโน้นล่ะเฮ้ยลูกไฟ มันไม่ใช่ลูกไฟเขาเรียกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้นะเอ้ยมันยิงมาละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมผมโดน damage แล้วหัวใจมันเพิ่มขึ้น น่าสงสัยเหมือนกัน ตรงนี้โดนตรงนู้นล่ะ โอเคโดนนะครับเฮ้ย ไม่เฮ้ยตายจนได้นะครับโอเคผมก็มาเก็บของนะครับแล้วผมก็จะมายิงคิตตันบนเสาต่อ ไม่น่าจะโดนจะใช้น้ำปีนขึ้นไปแล้วกัน แล้วจะลงยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่าตัวเองเป็นไก่นะ ยิงไป โดนนะครับ เฮ้ยบินมาทางนี้ทำไมเฮ้ยตายอีกแล้วเหรอตอนนี้ก็เหลือเสาสุดท้ายนะครับผมจะทุบมันยังไงดี ทุบไม่ถึงอะใช้ธนูยิงแล้วกัน โอเค ตอนนี้มันก็ลงมาแล้วนะครับผมก็จะไปตีมัน เดี๋ยวตีไม่ถึงตัวเตี้ยเกินไปผมก็จะกระโดดเอาละกัน โดนนะครับพอกระโดดแล้วโดนนะครับโอเคตีไปเรื่อยๆแล้วมันก็บินหนีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอีกแล้วเหรอโอ้โหรอบนี้2ตัวเลยกูไปทำอะไรให้มึงโกรธวะเนี่ยโอเคโดนลงไปแล้วกันหวังว่าจะรอดนะ โอ้มันว้ามาหาผม กลับมาเอาของนะครับดูแล้วน่าจะมีของหายนะครับผมก็กลับมาตีเดอร์มังกรต่อนะครับซึ่งผมก็จะใช้ธนูยิงนะครับแต่ตอนนี้ธนูผมได้หายไปแล้วตอนนี้มันก็บินวนนะครับมันใกล้จะลงแล้วโอเคตอนนี้มันก็ลงแล้วรอบนี้มันน่าจะตายนะครับ ขอสรุปเลยนะครับถามว่าการเล่นเป็นไก่นี่เล่นยากไหมยากนะครับเพราะว่ามีหัวใจแค่2ดวงคือพยายามหลีกเลี่ยงการโดน damage ให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าโดนทีเดียวนี่ตายเลยนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเวลาลงจากที่สูงแล้วมันไม่เป็นอะไรนะครับต่อให้ลงเป็นพันๆบล็อกมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ